สวค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเพื่อที่จะสร้างการรับรู้เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาสู่ชุมชนค่ะพร้อมกับมีการหารือเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในเขตพื้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดค่ะ นายจิรชัยมูลทองโร่ยประธานคณะอนุกรรมการด้านประชาสัมพันธ์ในคณะกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนและศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์อนุกรรมการได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งท่านผู้ว่ามนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีปลัดจังหวัดจันทบุรีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดจันทบุรีและท้องถิ่นจังหวัดได้ร่วมให้การต้อนรับพร้อมทั้งนำเสนอถึงปัญหาอุปสรรคของหอกระจายข่าวเสียงตามสายในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีให้ทางคณะสวได้รับทราบนะคะ โดยปัญหาหลักของจันทบุรีในการประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวเสียงตามสายค่ะนั่นก็คือ มีจำนวนเสียงตามสายทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้านแต่ว่าใช้งานได้ไม่ถึงครึ่งนะคะนี่คือปัญหาหลักเลยค่ะเนื่องมาจากการชำรุดของอุปกรณ์ที่ไม่ได้รับการซ่อมบำรุงบางพื้นที่ก็ไม่มีผู้ประกาศบางพื้นที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่อยู่ใกล้กับหอกระจายข่าวว่ามีเสียงที่ดังเกินไปแต่ก็มีประชาชนบางส่วนนะคะที่รับฟังข่าวสารได้ไม่ชัดเจนค่ะ โดยเรื่องดังกล่าวนี้นะคะปัญหาหลากหลายที่เจอทางคณะสวก็ได้รับเรื่องเพื่อที่จะนำไปปรึกษาหารือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปให้หอกระจายข่าวต่างๆนั้นสามารถส่งข่าวสารไปอย่างพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านได้อย่างแท้จริงค่ะ จากนั้นนะคะที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีนายทองทศมหามนตรีผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดได้นำประชาสัมพันธ์จังหวัดผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในพื้นที่ดูแลของสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดให้การต้อนรับนายจิรชัยมูลทองโร่ยประธานคณะอนุกรรมการด้านประชาสัมพันธ์ ในคณะกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนและศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์อนุกรรมการในการเดินทางมาแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของวุฒิสภาไปสู่ประชาชนอย่างถูกต้องพร้อมกับหารือในเรื่องของการผลิตรายการสาระความรู้ที่เข้าถึงประชาชนได้ง่ายนอกเหนือจากข่าวสารอำนาจหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา พร้อมกับได้ชื่นชมนะคะที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดนั้นได้จัดโครงการดีเจเยาวชนเพื่อเปิดโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนได้ฝึกการเป็นนักจัดรายการวิทยุผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีและในอนาคตต่อไปก็จะขยายเครือข่ายให้กว้างออกไปมากยิ่งขึ้นค่ะ
สร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชนผ่านเครือข่ายเนี่ย เครือข่ายภาครัฐยังมีความจำเป็นมีความสำคัญ เพราะงั้นเครือข่ายภาครัฐเนี่ย ข้อมูลต่างๆเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน แต่เครือข่ายภาครัฐมีหลายมิติ นะครับกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นเครือข่ายหลัก สองก็คือเครือข่ายที่ลงพื้นที่จริงๆเลยเนี่ยนะครับ กระทรวงมหาดไทย นะครับลงพื้นที่ไปถึงตำบลหมู่บ้านอันนี้ก็มีความจำเป็นแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมอยากจะฝากไปยังผู้บริหาร ของหน่วยงานภาครัฐว่าขอให้ท่านได้มาให้ความสนใจในการสร้างการรับรู้ผ่านเครือข่ายภาครัฐอย่างที่ผมกราบเรียน เพราะฉะนั้นเท่าที่เราไปสังเกตไปไปสำรวจนะครับไปสอบถามในพื้นที่ถึงตำบลหมู่บ้านอำเภอเนี่ย ยังขาดยังขาดการสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นอย่างจริงจัง นะครับในตำบลหนึ่งนี้มีสิบมีสิบหมู่บ้าน มีอุปกรณ์ที่ใช้ได้เพียงแค่สองหมู่บ้าน งั้นอีกแปดหมู่บ้านใช้ไม่ได้เลยอันนี้ผมถือว่าเป็นขาดโอกาส เพราะงั้นถ้าถ้าภาครัฐเนี่ยไม่ให้ความสำคัญในการสร้างการรับรู้สู่พี่น้องประชาชนตำบลหมู่บ้านผมถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่สมควร